ษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รับมอบหน้าที่พร้อมสานต่อนโยบายเดิมปราบกลุ่มกวนเมือง และรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นกวนเมืองในพื้นที่อำเภอดอยหล่อแล้ว ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มีพิธีส่งมอบหน้าที่ในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ โดยพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ได้ส่งมอบหน้าที่ให้กับพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่โดยมีตำรวจกองเกียรติยศและผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจทุกแห่งและแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมพิธีและแสดงความยินดีค่ะ
พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าได้มีการสานต่อนโยบายของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่คนเดิมที่วางกรอบไว้แล้วเกี่ยวกับเด็กแว้นวัยรุ่นกวนเมืองส่วนกรณีกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์นับสิบคันปาระเบิดบนถนนลายอ่ะบนถนนสายดอยหล่อ จอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่สาม ขออภัยค่ะเมื่อสามวันก่อนซึ่งมีอาวุธมีดดาบครบมือจนสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนซึ่งใช้รถใช้ถนนขณะนี้รู้ตัววัยรุ่นกลุ่มนี้แล้วส่วนใหญ่เป็นเยาวชนค่ะบางส่วนเนี่ยควบคุมตัวมาไว้ได้แล้วนะคะซึ่งก็อยู่ระหว่างขยายผลจับกุมที่เหลือต่อไป